ครับวันนี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิคไรเดอร์ลงเกมนะครับ สำหรับคนที่งบน้อยงบกลางครับ ที่ E บอสแล้วสองทีไม่ตายครับ แล้วมันจะโดน E สวนเดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูครับว่าเล่นยังไงให้ ไม่ตายเลยครับ นี่ครับ status ผม ประมาณนี้ครับ อ่า E บวกเก้าครับ damage ผมยังขาดอีกนิดนึง ถ้าเพิ่ม damage อีกนิดนิดนึงมันจะสวยเลยครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูเลยครับ <coughs> นิดๆหน่อยๆเทคนิค เล่นมันมากครับไรเดอร์ วิ่งไปครับ ดีครับเปี้ยงครับเดินลงมานิดนึงเปี้ยงครับโอ้ยไม่โดน จริงๆจะต้องโดนตัวหลังด้วยนะครับเมื่อกี้โอ้โหผมพลาดแล้ว พลาดแล้วพลาดแล้ว โอเคได้อยู่ อุ้ยนานเกิน จริงๆมันต้องจะต้องโดนตัวหลังเลยนะครับเมื่อกี้ตอนมันเกิดมาเลือดมันจะหายไปครึ่งนึง แต่ว่าอันนี้ผมพลาดเมื่อกี้ ไอ้อ้วนสองตัวนี้ E ไปเลยนะครับ ก็ยังครับนี่ครับเพื่อนๆเพื่อนๆรอมันเดินลงมาก่อนนิดนึงครับ บอสระเบิดเกิดมาตายครับคิวครับ ก็ดีดีๆครับ พอเรียกมาเลยเนาะแล้วก็ E ครับเปี้ยงครับ เปี้ยงครับแค่นี้ครับเพื่อนๆง่ายไหมครับไรเดอร์ สี่สิบห้าวินาทีครับ เซตไรเดอร์นี่เป็นเซตที่ไปได้ทุกที่เลยครับ ไม่ว่าจะ พี วี พี ดันไหนดันแดงดันต่างๆไปได้หมดครับ โอเคครับ ผมพลาดด้วยเมื่อกี้ตอนแรกไม่งั้นน่าจะไวกว่านี้